ครับอยู่กับผมเองคอปเตอร์ เราจะสวัสดี เรากำลัง จะ ลาก็ปี21และ ค่อยต่อ 22
Yeah. 21
ระวังไหม้มือแล้วลูก มองไม่เห็นเลขเลยลูก
YouTube ก็มีคนดู10 คนไอ้10 คนนั่นก็
ก็แม่มันเองแหละ
มันคนเดียว10 รอบ
อย่าดูถูกลูกฉัน
ดับไฟเยอะมาแล้ว
เดี๋ยวดับให้
เสียความด้วย
อะไร ลูกอ่อน
แล้วกระดาษแผ่นนี้คืออะไรลูก
2022
ไหนไม่เห็นมีเลย
ถ่ายต่อ
อ่ะ
ปี
แม่อะไร
2021ไม่มีแล้วมีแต่
เอาไหม
2022 แล้วครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย เอ็ดเหรอ ลาก่อน
โอ้ ระเบิด หัว แม่เราดูนะ
ถูขึ้นฟ้าลูก
โอ้ยหนู
อย่าต้าน เตยอย่าเพิ่งเอาลงนะลูกเดี๋ยวมันยิงใส่แม่
เย้ เฮ้ยอะไร
มันมีกี่นัดเนี่ย
อะไร
พ่อไป
หมดยัง
ไปจุดเทียนเนี่ย
หมดแล้วลูก
เหรอไม่บอก
ฉันเคยบอกแล้วอะ
อะไรอ่ะ
แล้วมันกระเด็นร้อนๆโดนตันมันก็เลย
เอาอะไรอ่ะ
อ่ะหมดแล้ว เอาทิ้งไม้ไป
20
โอ้โหโรบอทโซเชียลเหรอ
โห
ไปชวนพี่วังปอนมาเล่น
พี่อมปอนไปข้างนอกแล้ว
อะไรไปไหนอะ
ไปเขาดาว
เขาดาวไหน
ไม่รู้
เฮ้ยเฮ้ยคือมัน
สองพัน
จุ๊บ
อ่ะนะทันถือ
ลาก่อน2021
โอ้
อ่ะ
โอ้โห
ถือ ตั้นถือไหม ตั้นมาถือไหม
จริงโอ้
มาตั้นมาถือ มาจับกับพ่อ ตั้นมาถือ มาถือมาถือ
2022 2022 2022 2022
มาถือ มาจับมาจับ นี่มาจับนี่ มาจับนี่ มานี่มา
คิวถือดีๆอย่ามันพุ่งใส่หน้า
จับ
2022 2022 2022
ตั้นมาจับไหม ตั้นไม่จับตั้นมาจับ ตั้น หมดแล้ว
คิวอย่าพึ่งดูก่อนดีๆมันพุ่งใส่หน้า
แม่มันเหลืออยู่
วางทิ้งไว้ตรงนู้นหาไปตรงนู้น
โอ้โห แล้วก็ปี2021เอามือยกนี่
โอ้แม่ขอป้าไปถ่าย
ฉันคือพระเจ้า แล้วก็2021สวัสดีปีใหม่2022
กดไป
พุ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  โอ
ตั้นอ้ย่าโยนเดี๋ยวไฟไหม้
โอ้มิ
แม่อ๋อ
ตั้นถือ
ไม่เอา
อย่าไปบังคับมัน
ฮะอะไร เห็นท้าอะไร โอ้พระเจ้า
ฉันยังไม่กล้าถือเลย
เอามา
อุ้ย
อ่ะ
ไม่ชอบ
ถือ ถือ ถือ
ฉัน
ไม่
คือ ดากองชื่อว่าคอปเตอร์ แต่นี่ พระเจ้า
ไฟกระเด็นมันอันตราย
มันไม่เจ็บ
ใช่มันไม่เจ็บ ไฟมา ไฟโคตรแรงเลย
พ่อฉันมีเป็นพันอันนะ
เหรอ
เยอะมาก
ไม่บอก
บอกเคยบอกแล้วผัว
เอามาเล่นได้ เก็บไว้ไหน
แล้วคอกแพะ เอาไว้จุดไฟ
หมดละที่จริงอย่างนี้
แล้วลูกฉันไม่ชอบ
เอาเลยไปเลย
ไอ้ตั้นมันไม่ชอบปล่อยไปเล่นบ้านย่า
ฮะ
ปล่อยไปเล่นที่คอกแพะ
นะอ่ะ
อ่ะเติมจุดอีกอันหนึ่งอ่ะ
ตั้นมาจุดนี่มาตั้นมาจับ
ตันไม่จับหรอกคิว
ตั้นมาจับนี่
มันไม่กล้าหรอกอ่ะแม่ถ่ายคลิปให้ลูก
บาย
โอเค